สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ Saranrom Coin FC นะครับก็ช่องนี้เป็นช่องที่ รับซื้อเหรียญนะครับตามรายการที่ทางช่องรับซื้อ แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเหรียญในกระแส ต่างๆ จากกลุ่มซื้อขายนะครับ จะเป็น ช่องที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ เหรียญของหายากเหรียญที่นักสะสมเขามีกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะประมาณว่าเดินตามนักสะสม ผมมีเหรียญที่ แปลกๆนำมาให้รับชมกันด้วยนะครับ เหรียญที่นักสะสมมีการเก็บ แล้วก็มีการนำมาเผยแพร่นะครับ ผมก็นำเอาออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ใครที่มีเหรียญอยากจะขายนะครับ ถ้าทางเพจก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ก็เพจ Saranrom Coin FC นะครับ ก็ คลิปนี้ผมมีเหรียญมาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญที่แปลกแล้วก็หายากนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ว่าใครยังไม่เห็นเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าผมตัดต่อหรือตกแต่งคลิปมานะครับ เป็นเหรียญที่มีการนำมาลงโชว์กันนะครับ ในกลุ่มนักสะสม นี่นะครับ เหรียญนี้ ถ้าเรียกให้ถูกก็จะเป็นเหรียญในกลุ่มเหรียญที่ระลึกนะครับ แต่ว่าพิเศษก็คือปกติการปั๊มเหรียญตีเหรียญ เหรียญตัวเปล่า1เหรียญนะครับ ก็ปั๊มเหรียญออกมา1ครั้ง1เหรียญนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ลักษณะพิเศษนะครับ เหมือนกับ กระบวนการผลิตมีเหรียญหลุดเข้าไปยังแม่พิมพ์แม่ตรานะครับ เหรียญตัวเปล่าหลุดเข้าไป2เหรียญนะครับ พอปั๊มออกมาเห็นไหมครับ นี่นะครับ มันมีลักษณะแบบเหรียญตัวเปล่ามันซ้อนกันนะครับ พอเหรียญมันซ้อนกันแล้วก็ ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหมือนเหรียญรวมร่างนะครับ ด้านหน้าก็จะต้องใช้เหรียญ2เหรียญนะครับ เพื่อมาต่อคล้ายๆว่าต่อจิ๊กซอว์นะครับ ส่วนด้านหลังก็ยังคงคมชัดสวยงามเห็นอยู่แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับเหรียญรวมร่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญแรกที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญแปลกที่หายากนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเหรียญเดียวในประเทศหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่แบบ จะมีการพบเจอกันบ่อยกว่าเหรียญแรกสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ท่าทางศัพท์ของนักสะสมก็จะเรียกว่าเหรียญ Off Center นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคลิปเหรียญที่ผมถ่ายเก็บไว้นะครับ เหรียญจริงๆอ่ะ เหรียญเนี้ยของผมเอง แต่ว่า ผมขายออกไปแล้วนะครับ แต่ว่า บันทึกคลิปไว้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้มันมีอยู่จริงๆนะครับ อันนี้ก็คือผมซื้อมาแล้วก็ขายไปแล้วนะครับ เหรียญลักษณะนี้เรียกว่าเหรียญ Off Center หรือว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนปั๊มเบี้ยว ตกบล็อกอะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ เหรียญทางขวามือนะครับ เป็นเหรียญปกติ แต่ว่าเหรียญที่ผมรับซื้อ ทางซ้ายมือเห็นไหมครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกับ มันไม่ได้ center เขาถึงเรียกว่าเหรียญ off center นะครับพลิกดูด้านหน้าเห็นไหมครับก็เหรียญด้านขวาจะสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าเหรียญด้านซ้ายมันก็สวยแบบผิดธรรมชาติแล้วก็มีราคาด้วยนะครับเหรียญแบบนี้นะครับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาท500ถึง 2,000 บาทแล้วแต่สภาพนะครับยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับก็คือยิ่งสวยก็คือแบบลักษณะของการเคลื่อนการ off center การเบี้ยวของเหรียญเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งแพงนะครับถ้าเป็นเหรียญในลักษณะนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้มีราคาก็คือถ้าเป็นสภาพสวยๆ ก็คือถ้าเป็นไม่ผ่านการใช้งานหรือว่า UNC สภาพสวยผ่านใช้น้อยแบบนั้นอ่ะ ก็จะมีราคาขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง1เหรียญนะครับที่ผมมีแต่ว่าเหรียญเนี่ยผมขายออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอีก1เหรียญนะครับ1เหรียญนี้เดี๋ยวให้ดูเหรียญจริงกันเลยนะครับผมยังไม่ได้ขายนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทนะครับก็เดี๋ยวมาดูอีก1เหรียญนะครับมาดูเหรียญ1บาทกันนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ1บาทนะครับเหรียญนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับก็คือผมไม่ได้พบเจอด้วยตัวเองเหรียญนี้ผมก็ซื้อมานะครับราคารับซื้อของเหรียญในลักษณะแบบนี้เหรียญ off center นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500นะครับลักษณะขอแบบประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ไม่ถึง500นะครับก็คือต้องดูลักษณะของการเคลื่อนขอใช้คำว่า off center แล้วกันนะครับเดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะคิดว่ามั่วนะครับไม่ได้มั่วนะครับเขาเรียกว่าเหรียญ off center จริงๆนะครับอันนี้ mint error off center นะครับเห็นไหมครับลักษณะของการแบบปั๊มเคลื่อนปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือ off center นะครับผมมีอีกนะครับอันนี้ก็คือ มีจองไว้ <laughs> มี FC นักสะสมจองไว้2เหรียญนะครับก็คือจองไว้แล้วก็เงียบเลยนะครับก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับก็คือเก็บไว้เป็นตัวอย่างในการทำคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจ2เหรียญนี้ สอบถามได้นะครับ <laughs> สอบถามได้นะครับขายคู่เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูลักษณะเหรียญนะครับนี่นะครับ Mint Error Off Center ลบ 15% นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเหรียญ Off Center ที่ผมบอกนะครับเหมือนกับเหรียญก่อนหน้านี้นะครับเหรียญ10 สตางค์ที่ผมให้ดูคลิปไปนะครับเหรียญนั้นก็คือเป็นเหรียญของผมที่ผมซื้อมาเหมือนกันแต่ว่าผมขายออกไปแล้วนะครับตอนนี้ที่ผมมี Off Center อยู่ผมจะมีอยู่ประมาณ3เหรียญแค่นี้นะครับก็พบเจอได้ในทุกชนิดราคาทุกชนิดแบบ เหรียญทุกชนิดอ่ะอันนี้ก็เหมือนกับเหรียญ1บาทเรือหงเห็นไหมครับก็มีนะครับเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวก็มีนะครับมี off center แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญ1บาทปี30เห็นไหมครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้คือหลักฐานนะครับอันนี้ของจริงนะครับนี่นะครับน้ำหนักก็เต็มนะครับ ถ้าใครซื้อเหรียญหรือว่าเล่นเหรียญแนวนี้ ต้องเช็คน้ำหนักด้วยนะครับว่า น้ำหนักเหรียญปกติเท่าไหร่แล้วก็เหรียญผิดพลาดแบบนี้น้ำหนักมันใกล้เคียงกันหรือเปล่าสมมุติว่าเหรียญเนี่ยปกติไม่ต้องสมมุติอะเหรียญเนี่ยเหรียญ1บาทรุ่นเก่าอะน้ำหนักจะอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับต่อให้เหรียญ ผิดพลาดเหรียญ error off center แบบเคลื่อนมากเคลื่อนน้อยสักเท่าไหร่นะครับน้ำหนักมันจะต้องอยู่ที่ 3.4 กรัมเช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักคงเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแปลงแค่รูปร่างของเหรียญแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือการตรวจสอบเบื้องต้นส่วนเหรียญอื่นๆนะครับเหมือนกับเหรียญเนี่ย เห็นไหมครับเหรียญ1บาทเรือหงส์นะครับต่อให้ลักษณะมันจะผิดเพี้ยนจะเบี้ยว จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าน้ำหนักก็ยังคงมาตรฐานอยู่ที่7กรัมนะครับก็คือเท่ากับเหรียญปกติ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เหรียญมาแล้วก็ น้ำหนักมันต่างกันเยอะมันผิดพลาดจากน้ำหนักจริงเยอะนะครับอันนั้นก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้มีเหรียญดัดแปลงปลอมแปลงกันเยอะก็ ต้องวิเคราะห์ต้องพิจารณากันให้ดีนะครับก่อนที่จะทำการซื้อขายแต่ว่าแบบเนี้ยถ้าใครมีก็ลองส่งรูปมาดูนะครับถ้าเกิดว่าตกลงราคาโอเคพร้อมที่จะส่งมาขายนะครับก็ผมจะให้ที่อยู่แล้วก็ส่งมาผมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแท้น้ำหนักได้โอเคผมซื้อผมโอนเงินให้แต่ว่าบางครั้ง ถ้าดูแล้ว ดูรูปที่ส่งมาให้อ่ะเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างจะแท้แต่ว่าพอได้เหรียญมาแล้วมันไม่แท้ อันนั้นคือผมก็ต้องขออภัยผมก็ต้องส่งเหรียญคืนนะครับอันนี้ก็คือการซื้อขายก็เป็นอย่างนี้นะครับก็คือใครมีเหรียญ ก็การซื้อของผมก็คือจะส่งมาขาย 100% ผมไม่ได้ออกไปซื้อต่างจังหวัดเหมือนกับสมาชิกบางท่านสอบถามกันบอกมาจังหวัดนี้หน่อยคือผมไม่ได้ออกไปขนาดนั้นนะครับการซื้อเหรียญการขายเหรียญน่ะ อยู่ที่ไหนก็ขายได้ นะครับมันจะประหยัดเวลามากกว่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายส่ง EMS มาไม่เกิน50บาทนะครับถ้าเกิดนั่งรถมาเอง มันเกินแน่นะครับเกิน 1,000 บาทแน่นอนนะครับก็คือการซื้อขายก็จะเป็นแบบนี้มันจะสะดวกแล้วก็ ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงิน มากกว่าประหยัดเงินค่าขนส่งค่าเดินทางนะครับส่งเหรียญมาขายก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นำมาให้ชมกันนะครับเป็นเหรียญในลักษณะของ Off Center รับซื้อเหรียญละ500ถึง 2,000 บาทนะครับแต่ว่าเหรียญแรกที่ผมให้ดูอ่ะ อันนั้นเป็นเหรียญของเพื่อนใน Facebook นะครับก็คือมีการเอามาโชว์กันว่าเขาได้เหรียญนี้มานะครับแล้วก็ผมก็ ขอเอานำมาโชว์นะครับแล้วก็นำมารีวิวเผื่อว่าใครมีแบบนี้ต้องการจะขายนะครับก็ลองส่งรูปมานะครับถ้าเกิดว่าขายเดี๋ยวผมจะ ติดต่อให้กับรายใหญ่ที่รับซื้อให้นะครับก็คือเพื่อนของผมใน Facebook นะครับก็คือ จะมีเหรียญแปลกๆเยอะมากนะครับผมก็ได้เหรียญได้ไอเดียจากเพื่อนนะครับมาทำคลิปเหมือนกันนะครับเพราะว่า เหมือนกับ มีเยอะนะครับเขาจะเป็นแหล่งรวมเหรียญแปลกเลยนะครับก็คือแบบมีเยอะเดี๋ยวผมจะพยายาม มาอธิบายมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับทั้งทางเพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin FC แล้วก็ Saranrom Coin Channal นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ